ไปไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงเป็ดกระดิ่งแมวโอ๊ย ไป ไป ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง อีกกี่ชาติ คุณพี่ บายบาย บายบาย บาย ไม่เลี้ยงจะเข้ามาทำไม จะเข้ามาทำไม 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 มันไม่มีที่นอนมันไม่มีที่นอน มันไม่มีที่นอน อย่าเข้ามา ไป ไปไม่มีที่นอน มีที่นอนที่แกอยู่ อีหมูเป็ดกระดิ่งแมว ไป กว่าจะถึงตรงนี้ได้สไลเดอร์อะ สไลเดอร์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  สไลเดอร์รู้จักสไลเดอร์ป่ะสไลเดอร์อะ บ้านลมอ่ะไป จะถุงพื้นมา เมื่อไหร่จะถึง สไลเดอร์สนุกไหม สนุกไหม สนุกสนุกไหม แมว จะบอกว่ากลับไปที่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไป ไป ไปไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง แล้วขยับยากกว่าเดิมอีกโอ้ย มันชิดกำแพงเนี่ยไม่เอาไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ตัวก็หนักกิ๊บเป่ง ขึ้น จะออกไปเลี้ยง จักจี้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  ลุกขึ้นแล้วก็ดัน นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นี่แขน จับประตูไว้จับประตูไว้ ไปไปไป คุณจะมาถึงตรงนี้ นั่นขยับยาก มันขยับยากรู้ไหม ตีน จักจี้จักจี้จักจี้ ไป ไปอย่างนี้ ไป นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ไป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  อย่าออกนะอย่าออกนะอย่าเข้านะอย่าเข้านะ ไปอย่าเข้านะ อย่าเข้า ไม่ให้นอน ไม่ให้นอน บอกว่าไม่ให้นอน ไม่ให้นอน ไม่ให้นอน จะเล่นเกมไปตอนไหนเนี่ย จะถ่ายลงวิดีโอเนี่ย ไป ไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ดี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  ไป ไม่เอา ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงแม้แต่นิด ไม่เอา ไม่เอา ดูเกาะแน่นมากเลย ไม่ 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 อย่ากัด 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 ต้องเรียกความช่วยเหลือแล้ว อย่ากัด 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 ออกไป ขอร้อง ขอร้องออกไป อยู่หน้าประตูเนี่ย อีกนิดเดียว หน้าประตูแล้ว ออกไป ออกไป เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ